ไอ้เธอมันเป็นนางแมวยั่วสว่าง
ถอยไปหน่อย
โอ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เลิศ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้จะมานะคะเป็นทริคของสาวจีนที่เขาเนี่ยพี่จีจี้นำ oil และทรีทเมนต์เนี่ยเขามาผสมด้วยกันและจากนั้นทำยังไงต่อรู้ไหม
อ่ะ ทำไงต่อ
หมักไว้
หมักไว้
โดยการใช้แรปพลาสติกแน่นอนจีจ้าเตรียมมาแล้วนะคะจีเตรียมมาบุ๋มบุ๋มอย่างนี้ไม่ใช่
โดยการใช้ โอเค ไม่ใช่
เฮ้ยเจ้าหนูตรงนี้มีของเล่นนะ
นี่เลยทุกคน
อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะก็จะมีถ้วยไว้แบบ mix
ไม่ใช่
ไว้ mix
ไม่มี
ทาราทรีทเมนต์ทองคำกับน้ำมันมะกอกผสมว่านหางจระเข้นั่นเองนะคะ
โอเค
ซึ่งวันนี้เราจะเอามาผสมกัน2ตัวนี้แบบสาวจีนสาวใจอ่ะเดี๋ยวเราดูเนื้อก่อน
แบบสาวจีนสนใจอ่ะเราลองนึกก่อน นี่แล้วก็จะแบบวิ่งนะคะซึ่งอันนี้หนักมากเลย
โอ้ my god โอ้ยครึ่งกิโลแน่นๆเลยเหรอจ๊ะ
ครึ่งกิโลแน่นๆเลย
500 ml ใช้ได้นานนะเนี่ย
500 ml นะคะครึ่งกิโลพี่จีจี
ตัวมะกอกล่ะ
ตัวมะกอกล่ะ
ตัวนี้จะเป็น Aloe Olive Oil Serum นะคะเป็นน้ำมันมะกอกผสมว่านหางจระเข้จริงๆแล้วเนี่ยเราจะเอามาหมักก็ได้นะจีจ้าหรือเราจะทาก็ได้อาจีจ้าทาให้ดูหน่อยเราทาเฉยๆก็ได้วันนี้
ใช่ ได้ โอเคได้ เราทาเฉยๆก็ได้วันนี้
เพราะว่าจีจ้าเขาสระผมอะไรมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
นี
เรายังไม่ได้สระ
่บีบออกมามันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นนี่ โอเคจะลง
เห็นเป็นน้ำมันน้ำมันอย่างนี้แต่คือไม่เหนียวเลยทุกคนแบบซึมเลยซึมเลยซึมคนละซึม
โอเค
ซึมเข้าสู่เส้นผม
ซึมเข้าสู่เส้นผมเลยค่ะ
ว้าวร้องเพลง
ว้า ว
เลย
ฮ่า
ไม่ใช่อีกเพลงอีกเพลงอีกเพลง
บุพาเรืองแสงส่องเพลงอะไรเธอมันคือนางแมวยั่วสวัสดไม่ได้โดนลิขสิทธิ์
อ๋อเหรอมันร้องอย่างนั้นไม่โดนหรอก
โอเค
เดี๋ยวเราจะสระผมก่อนนะคะนี่คือดองไว้แล้ว2 วัน
ผสมเลยไหม
<laughs> ใจเย็นใจเย็นสระผมก่อน
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเราไปสระผมก่อนนะคะไปเริ่ม
ไป
โอ๊ย
ขำ
บาปกรรมนะอีนี่ บาปกรรมนะมึง บัญชีหนังหมาแล้วลงเลย เวลาสระนี่ต้องใช้เล็บเกาไหมคะ
ไม่ต้องค่ะนวดเอา
อ๋อ
เพราะว่าถ้าจะใช้เล็บเกาเนี่ยมันจะ ไม่จึงเท่าไหร่
ก็คือไม่ต้องเกาแรงมากแบบพอ่แบบ
ใช เพราะว่าเขาจะมีตัวฟองนะคะที่คอยเข้าไปแทรกซึม
อ๋อ
เอาเชื้อโรคในสิ่งสกปรก
เชื้อโรคเลยเหรอ
ไม่ สิ่งสกปรกออก นี่คือวิธีที่ถูกต้องเราจะต้องใช้
อุ้งขาหน้า
เดี๋ยวเธอ ค่ะลงบัญชีแล้ว
<laughs> บัญชีหนังหมา
เออ บัญชีเด็ก ลงแล้ว
แชมพูนี่คือหอมมาก กลิ่นแบบละมุนนีมากนะคะทุกคน
ใช่ นี่นะคะแชมพู Gigi Girl
เนื้อแชมพูก็จะเป็นเนื้อเซรั่มนะคะแต่พอเรามาสระกับผมเนี่ยเขาจะมีฟองแบบฟองนุ่มๆนี่เนื้อจะเป็นแบบเซรั่มใสๆอย่างนี้เลยซึ่งแบบมันนัวกับฟองที่มือไปละ
ใช่
นี่ กลิ่นแบบหอมมาก
เดี๋ยวเราสระ2 รอบนะคะ
ค่ะ
โทษค่ะท่านเสาหลัก
ไม่เป็นไรค่ะ เยี่ยมเลยนะคุณอาไซ
โอ้โห
ต้นฉบับเอาหน่อยต้นฉบับเยี่ยมไปเลยคุณอาไซ
ไม่ได้เหี้ยเธอมันคือนางแมว ยั่วสวาย
รีดน้ำออกให้หมดเลยจ้า อันนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากก็คือเราต้องรีดน้ำออกให้หมดให้เกลี้ยงเลยแบบห้ามเหลืออยู่สักหยดเราเล่นเอาให้แบบแห้งบาดเลยแบบเอาให้แบบ
โหไม่ ไปเข้าเครื่องอบ
เอาให้แบบว่าแห้งสุดๆรีดน้ำออกมากที่สุดที่จะทำได้นะคะ เวลาหมักมาเนี่ยมันจะได้แบบ ซึมซาบถึงทรวง ทั้งเส้นผมและหนังศีรษะนะคะ
เคปะเตง ลุกขึ้นค่ะ
ไก่ พี่ขอเป็นคนผสมใช่ปะ
ทำทุกอุ้ยไม่ได้
พี่ขอเป็นคนทำนะ
ไม่ได้
โอเคแบ่งกัน แบ่งกันแบ่งกันแล้วโอเคจะทำก็ได้
โอเคนะคะ
เราก็จะเอาตัวทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะมึงไปจ่อใกล้ๆสิแล้วเราทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะทุกคนนี่ตัวนี้มันจะมีคอลลาเจนแล้วก็ไฮยาลูรอนนะคะซึ่งตัวเนี้ยเขาจะบำรุงทั้งเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะเลยนะคะคือตัวคอลลาเจนกับไฮยาเนี่ยคือใครที่มีปัญหาหนังศีรษะลอกแห้งนะคะใช้ตัวนี้หมักได้ถึงหนังศีรษะเลยอ่ะโอเค
โอเค
เดี๋ยวพี่ตักให้นะจ๊ะคน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูตักเอง เอาเยอะไหม
เอาเยอะไหม
<laughs> ลงบัญชีแล้วนะ
เอามาสองช้อนค่ะ
โอเคอุ้ย
ต่อไปเราจะใส่ตัว oil นะคะซึ่งเราใช้เป็นน้ำมันมะกอกผสมว่านหางจระเข้นะคะตัวนี้อันนี้ก็คือ
เป็นสูตร อะโรเวล่าค่ะ
aloe olive
เอาเหรอ
<laughs> ใช่
โอเค เอาเยอะไหมอันนี้
นิดนึง โอเคพอละ
คือจะมีอันนี้ก็จะมีเสียงเฮ้ยเดี๋ยวนี้เป็นงานนะ
อุ้ยหอมมากกลิ่นมารวมกันเลยคือแบบหอมมากตอนแรกคิดว่ากลิ่นมันจะแบบแปลก
เฮ้ย ลงตัวมากเลยอะ
เฮ้ยกลิ่นหอมมากกลิ่นมีความแบบหอมละมุนละมุนกลิ่นมีความหอมแบบหอมสะอาดเวอร์
อันนี้คือพี่จีจี้ไปได้ทริคนี้มาจากไหนคะ
ที่เขาเห็นสาวจีนเขาแบบเอามาผสมกันทรีทเมนต์กับ oil แล้วก็หมักผมแล้วก็เอาไอ้ที่ wrap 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 wrap
อ๋อแรป
wrap wrap ว้าว
ไม่ใช่
ที่ wrap อาหารน่ะมัดผมไว้ มัดผมไว้คือหมักตัวเนี้ยแล้วก็มัดไว้เดี๋ยวเราจะ wrap เอาไว้นะจ๊ะ
โอเคแล้วเป็นไง
ว้าว
โอเค นี่พอมันเข้ากันแล้วนะทุกคน
ก็เหมือนกับว่าตัวน้ำมันมะกอกผสมว่านหางจระเข้เขาทำให้ตัวเนื้อทรีทเมนต์ทองคำมันมีความแบบ ฉ่ำขึ้น
ใช่
เหมือนกับพอเรามา mix กันแล้วมันมีความแบบว่าหมักผมแล้วผมฉ่ำเงาแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเรา
ฉ่ำเงาแน่นอน
ลองดีกว่ามัน work ไม่
โอเค
work ไปลองดีกว่า
นี่ มันจะเป็น wrap พลาสติกแบบนี้
อายะชะชะหัว
ไม่ใช่นะมัน
อ๋อไม่
wrap อีก wrap หนึ่ง ศีรษะนะคะ หมุนหมุน ได้เวลานะคะ แรปเลยใช่ไหมพี่จีจี
ไอ้ยาช่วยช่วยว้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แรปนั้นบุ๋มยังไม่บุ๋มเลย อันนี้ตัดทิ้งนะทุเรศชิบหายเลย ทำยังไงวะ
โอ้ย
เฮ้ย ทำไมไม่ออกวะแม่งโอเค เดี๋ยวดิ
มันเอาหน้าเพื่อนได้มั้ง โอ้ย ไม่ทำแรงดิ ได้ผมด้วยได้ผม หลุดหมดแล้วเนี่ย
โอเค โอ้โหเฮียทุเรศชิบหาย เป็นเหมือนในเน็ตเลย
คือไหนๆเขาไม่ให้ทำมาถึงหนังหัวอย่างนี้เขาแปะแค่ ตรงนี้
เอ้าเหรอ
กลมๆแม่ง
นึกว่าเขามวยหมดเลย
จัดกูเป็นหมวกกันน็อกเลย ทิ้งไว้กี่นาทีเนี่ย15 นาทีนะคะ โอเคทิ้งไว้สัก15 นาทีนะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะล้างกันแล้วนะคะหลังจากที่หมักทิ้งเอาไว้15 นาทีนะคะ
โอ้ย เสร็จแล้วก็เปิดน้ำเลย
เดี๋ยวเราจะไปเป่าให้แห้งนะคะ เพื่อมาดูกันว่าอุ๊ย
โอ้ขอโทษ
ฉ่ำแค่ไหนจะเป่าผมนะคะที่จะลงเป็นอันนี้คือแบบเริ่มแห้งหมาดแล้วนะคะที่เอาผ้าเช็ดจนมันแบบแห้งหมาดแล้วก่อนจะเป่า ก่อนที่จะเริ่มเป่าผมที่จะลงตัวนี้ก่อนนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น argan oil เข้มข้นนะคะซึ่งตัวนี้เขาจะมีวิตามิน B5 ด้วยนะคะเป็น argan oil ที่เข้มข้นแต่ว่าบางเบามากๆนะคะตัวนี้ถ้าใครกลัวผมแห้ง เวลาจะไดร์ผมอันนี้คือ หมดแล้ว หมดแล้วแป๊บนึงนะคะ ถ้าใครกลัวแบบว่าผมจะเสีย จะแห้งเวลาไดออกมาอย่างเงี้ยแนะนำให้ลงพวก argan oil เข้มข้นนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ ขวดจิ๋วอย่างนี้แต่คือใช้ได้นานมาก อันนี้คือที่ใช้ตั้งแต่ 3 เดือนแล้วนะคะ ก็คืออันนี้คือเพิ่งจะหมด ราคาแบบ ราคาดีแล้วก็ใช้ได้นานด้วยนี่นะคะ เนื้อจะเป็นแบบสีม่วงๆหอมกลิ่นแป้งเด็กนะคะ ที่จะลงให้ดู อันนี้คือเหมือนกับเวลาหวีผมนะคะ เวลาหวีผมจี้ก็จะพยายามลงให้มันทั่วๆก่อนผมเราจะได้แบบ สางง่ายหวีง่ายไม่ค่อยขาด ที่จะแบ่งผมออกเป็น2ฝั่งนะคะ ที่ถนัดแบบว่าเป่าทีละข้าง วิธีไดผมที่จะไดแบบอย่างนี้นะคะ ไดลงไล่ไล่ไล่มาจะไม่แบบไม่เสยอย่างนี้นะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราไดแบบว่าไล่ไล่ไล่ลงมาอย่างเงี้ย ผมเราจะตรงจะไม่พันกัน ถ้าเกิดเราไดเสยเนี่ยมันจะพันกัน โอเค ข้างนี้ ทรมานมากแล้ว หมดแบบหมดจริงจังแล้ว โอเค ปล่อยน้องไปเถอะ
อันนี้คือวิธี ทำผมด้านหน้าให้มันมีความแบบ มีอะไรนะคะสำหรับเวลาที่จะปล่อยผมที่จะชอบให้ผมด้านหน้ามันเป็นกระบังลมทุกคนเขาเรียกว่าอะไรแบบ feel แบบเกาหลีเกาใจนะคะที่ก็จะ ใช้ ไดสันแล้วก็หัวแบบตัวม้วนๆตัวนี้
แล้วมันก็จะกระบังลมให้ละทุกคน นี่ มันจะมีกระบังขึ้นมาแล้ว โอเค นี่นะคะ มาแบบ สองกระบัง สองกระบัง ที่จะใช้เซรั่มตัวนี้นะคะ เป็นเคราตินเซรั่มเข้มข้นนะคะ แบบพรีเมียมเลย กลิ่นคือหอมมาก หอมติดผมไปแบบ2 วัน เนื้อจะเป็นแบบเหมือนครีมครีมนะคะ แต่พอเราทาปุ๊บเขาจะแตกตัวเป็นเซรั่มลงไปเลย หอมมากแล้วคือแบบฉ่ำมากขึ้นเงาดีมากเลยอะ สรุปว่าทริปนี้ก็คือเลิศมากๆนะคะเพราะปกติเวลาจี้หมักผมเนี่ยจี้ก็จะไม่ได้ใช้ที่แรปแบบว่าห่อผมเอาไว้ มันมีความแบบผมเรามันดูแบบ ดูสุขภาพดีเลยดูแบบว่าเหมือนเนื้อทรีทเมนต์มันซึมเข้าไปในผมได้ดีนะคะที่จี้ชอบมากคือตรงเนี้ยผมมันดูมีน้ำหนักขึ้นด้วยอะทุกคนเส้นตกช่วงปลายผมอะมันดูมีน้ำหนักมากๆผมมันดูแบบผมมันดูเด้งๆแล้วแบบกลิ่นหลังจากแกะออกมาเลยหลังจากล้างเลยรู้สึกว่ากลิ่นอะกลิ่นทรีทเมนต์มันติดผมดีขึ้นนะคะกลิ่นมันอยู่กับผมแบบดีขึ้นกลิ่นมันหอมมาทุกคนมันหอมขึ้นมาแบบปกติเวลาหมักล้างเสร็จมันก็ไม่ได้หอมฟุ้งขนาดนี้แต่อันนี้คือตอนใดก็คือกลิ่นแบบหอมฟุ้งมากๆเลยนี่จี้ลอน กระบังลมอะกลิ่นทรีทเมนต์ติดกระบังลมเลยหอมมาก ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอยากได้ตัวแชมพูจีจี้ตัวทรีทเมนต์ทองคำแล้วก็ตัวน้ำมันมะกอกผสมว่านหางจระเข้ไปลองนะคะให้บอกแอดมินว่าตามมาจากคลิปนี้นะคะทางช่องทางเพจ Facebook นี้เลยนะคะบอกแอดมินว่าตามมาจากคลิปนี้ค่ะอยากได้ชุดนี้ไปลองนะคะให้แคปหน้าจอนี้ไปเลยจากราคาเต็มไปตามกันได้เลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ